สวัสดีครับผม มาหาข่าวอะไรดีๆ ที่อนาคตจะเปลี่ยนแปลงบ้านเราบ้างนะครับผม โอเค ขออนุญาต หนังสือ ที่ผมอ่านนะครับ วุ่นไตผู้จัดการนะครับผมก็จะเป็นข่าวสารนะครับ MJD จับมือ Bitkub รับคริปโต 3 สกุล ซื้อบ้านเริ่ม 1 ธันวานี้นะครับผมนี่คือการเผยแพร่นะครับ ขอบคุณหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ด้วยนะครับผมอาจจะเป็น <laughs> ไม่ใช่หนังสือพิมพ์นะครับ ก็ Major Development นะครับ เปิดช่องทางจองด่วนโอนบ้านและคอนโด luxury นะครับผมรองรับคริปโต นั่นหมายความว่าถ้าเกิดบางคนมีคริปโตมีชิบะหลายล้านนะครับ ก็คุณอาจจะเขาไม่รับชิบะ คุณก็ขายชิบะ คุณซื้อบิตคอย แล้วก็ซื้อบ้านก็จบครับ แต่คนส่วนมากบอกว่าเออต้องรับชิบะนี่มันไม่ตายนะครับ ถ้าเกิดไม่รับชิบะเราก็ขายชิบะทำกำไรไปซื้อบิตคอยซื้อ Ethereum ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ถอนเป็นเงินสดก็ได้จบครับ โอเคครับก็ ดาวโอนบ้านนะครับ luxury รองรับ3เหรียญนะครับ ก็คือ BTC ETH และก็ USDT นะครับ นี่คือเหรียญที่เขาคิดว่ามันแน่นอนนะครับ ประมาณนี้มากกว่านะครับ พร้อมฟรีค่าธรรมเนียมมั่นใจ landscape ลูกค้า segment หรูมีโอกาสโตสูงหลังมูลค่าคริปโตพุ่งต่อนะครับ เน้นย้ำกระแสนะครับ ก็คือถ้าผมเป็นเจ้าของกิจการผมก็รับ เพียงแค่ว่าถ้าผมต้องเอาเงินมาหมุนเนี่ยผมอาจจะต้องขายคริปโตตัวนั้นด้วยถ้าเกิดผมซื้อคริปโตนั้นบ้านละราคาละ2ล้านนะครับ ถ้าผมรับมา2ล้าน ผมมั่นใจแล้วว่าอีก5ปีมันจะขึ้นเป็นเท่าตัว2เท่าตัว นั่นหมายความว่าผม ทำกำไรในการขายได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดว่ามันลงมาเหลือ 1 ล้าน เราขาดทุน 50% ดังนั้นเราไม่มีเงินที่จะหมุนตามโครงการนะครับเพื่อนๆก็ผมไม่ได้ฉลาดถึงขนาดนั้นนะครับ แต่เพียงแค่ว่านี่คือถ้าเป็นผมผมก็รับก็เหมือนกับเทสลารถคันละ2ล้านสมมตินะครับอีลอนก็รับไปไว้ในกระเป๋าหมดเลย ก็รู้เลยว่าบิตคอยจะอยู่กับเขาเท่าไหร่และอีกอนาคตเขามีทุนหนาแน่นนะครับต่อให้มันเหวี่ยงเหลือล้าน7ล้าน8ก็ไม่เป็นไรรถก็ยังผลิตได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนสายป่านสั้นเนี่ยก็ต้องเลี่ยงครับต้องยอมขายขาดทุนนะครับผมก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะมองเป็นแบบไหนนะครับใครเรียนกับผมคอร์สสอนวิ่งก็โอนคริปโตมาให้ผมผมก็จัดฝึกตารางฝึกให้ได้เหมือนกันนะครับผมนี่คือการแบบบ้านๆนะครับไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่บริษัทใหญ่ขนาดไหน คนทั่วไปก็สามารถรับเป็นคริปโตได้นะครับเพื่อนๆเพราะบางคนโอนเป็นกระเป๋าได้ถูกต้องไหมครับ โอเค และข้อเน้นย้ำนะครับ เรื่องการ Payment ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุค New Normal นะ Next Normal นะครับผม เริ่ม1ธันวานี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ นางสาวพิรดานะครับ ภูลวรลักษณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับผมบมจ Major Development นะครับผมเปิดเผยว่า บริษัทร่วมมือกับ Bitkub ออนไลน์นะครับ เพิ่มทางเลือกใหม่ให้ ผู้บริโภคสามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ต่อไปก็เราไปเปิดพอร์ตนะครับ ก็แค่ชื่อเราเป็นเจ้าของก็โอนเงินโอนมาโอนบิตคอยมาก็เอาบ้านไปก็จบครับผม เพิ่มทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภค สามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ระดับ Luxury โดย ด้วยคริปโตเคอเรนซีนะครับผมกำลัง กลายเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนโลกในโลกอนาคตนะครับโอเคครับลูกค้ากลุ่ม Luxury กำลังขยายตัวนะครับโอเคไม่มีอะไรมากครับก็แค่ว่า คือมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อนๆมันเป็นสิ่งที่ดีผู้ประกอบการเนี่ยสมมติว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีประมาณสัก 1 ล้านผู้ประกอบการนะครับแต่คนไหนที่เริ่มปลีกตัวก่อนนะครับก็จะได้เปรียบแต่จะเอาให้แบบที่คนอื่นทั่วโลกเขาใช้กันทุกคนแล้วตอนนั้นราคามันก็ไปแล้วนะครับเราอาจจะพลาดโอกาสนะครับเพราะบางครั้งสินทรัพย์ที่เราถือไว้แบบนี้มูลค่ามันเพิ่มลดลงได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดคนไหนที่มีวิสัยทัศน์ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีในอนาคตนะครับควรที่จะปรับตัวที่จะ รับไว้ก่อนแล้วก็หยั่งเชิงไว้ก่อนแต่บอกว่าไม่ได้รอมันชัดก่อนนะครับคุณไปรอชัดตอนที่บิตคอยราคา1บิตคอยเท่ากับ10ล้านนะครับอีก5ปีประมาณนี้คือโดนแน่ประมาณนี้ครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดคนไหนรู้ตัวก่อนก็โอเคถ้าเราคาดการณ์ว่าอนาคตมองการเติบโตบิตคอยปีละ 5% 10% 20% ของบิตคอยนะครับผมก็การเติบโตไปยาวๆนะครับก็กำไรทบต้นทบดอกปีละ 10-20% มันก็หรูแล้วนะครับสำหรับตัวของบิตคอยนะครับไม่จำเป็นต้องพุ่งไปเป็นพันนะครับผมมันนิ่งนะครับแบบนี้ดีกว่านะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่เพียงแค่ว่ามุมมองส่วนตัวที่ว่าเป็นสิ่งที่ดีเราคิดแบบนักลงทุนเราต้องมองลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับไม่ใช่มองแค่ว่าข่าวอย่างนู้นอย่างนี้มันจะไปไหมอย่างนี้ไม่ใช่ครับเพื่อนๆขอให้เรามองว่าถ้าเกิดวันหนึ่งมันเป็นไปได้หรือยังไม่เป็นหรือเราซื้อด้วยเป็นความเหตุผลที่ว่ามันยังไม่เหตุผลที่มันไม่เช้งไม่ได้ก็ไม่สมควรที่จะขายมันนะครับถ้าวันหนึ่งวันใดเราคิดว่าธุรกิจนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเริ่มกำไรบริษัทเริ่มลดลงเริ่มทิศทางไม่ดีมีตัวอื่นที่ดีกว่าเราก็ทยอยขายทีละนิดแล้วก็ไปเปลี่ยนไปอีกฝั่งพออีกฝั่งทำเงินให้เราเราก็จะพลิกไปเป็น all in อีกฝั่งได้นะครับผมก็โอเคทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ผมรู้ในแต่ละวันแต่ว่าผมไม่อยากที่จะมาทำลักษณะแบบนี้เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆเขาไม่ฟังกันเพราะว่าผมไม่ได้ต่อใจความแล้วก็สรุปมาให้เพื่อนๆฟังนะครับผมเพราะว่าอ่านเจอก็อ่านแล้วก็อ่านคลิปเลยนะครับผมก็ยาวอะไรจากผมมากนะครับผมประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับผมโอเคขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ